สวัสดีท่านผู้ชมและขอสามกุกทุกท่านพบกับน้องฟ้าจากช่อง ZhaoYunTH วันนี้เป็นวันเที่ยวไต้หวันวันที่สามและวันสุดท้ายแล้ว และสถานที่ที่เราจะไปก็คืออนุสรณ์สถานเจียงไคเช็ค
เปลี่ยนแผนนะคะจากพี่ไกด์เมื่อหลังจากไปเที่ยวเมืองผิงซีเสร็จหรือถนนโบราณซือเฟิน คือที่นี่ก็จะมาเที่ยวเป็นที่ที่สองนะคะ ไม่ใช่ที่แรก ก็ขอโทษด้วยนะคะที่มาขัดจังหวะช่วงสาระ โอเค กลับไปฟังสาระของที่นี่ต่อค่ะ
โอเค หนูก็เคยไปมาแล้วเมื่อตอนหนูไปไต้หวันครั้งแรกสมัยม สี่ ทัวร์ไต้หวันรอบนี้ก็ก็ยังไปอยู่ที่นี่เหมือนเดิม เดี๋ยวสาระ ของสถานที่นี้เดี๋ยวหนูขอใช้คลิปเก่ามาเป็นภาพประกอบนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปฟังสาระของสถานที่นี้กันเลยดีกว่าค่ะ
อนุสรณ์สถานเจียงไคเช็ค ตั้งอยู่ที่ถนนซงซาน เมืองไทเป ประเทศไต้หวัน เป็นสถานที่ที่เปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของเมืองไทเป สร้างขึ้นตั้งแต่ปี คศหนึ่งเก้าเจ็ดหก เพื่อเป็นการรำลึกและเทิดทูนอดีตประธานาธิบดีเจียงไคเช็ค ผู้นำประเทศซึ่งเป็นที่รักและศรัทธาของชาวไต้หวันที่นำพาประเทศของพวกเขามาถึงทุกวันนี้ โดยตัวอนุสรณ์สถานเป็นอาคารสีขาวทั้งสี่ด้าน มีหลังคาทรงแปดเหลี่ยม สีน้ำเงิน ในสถาปัตยกรรมแบบจีน ตั้งตระหง่านอยู่กลางจัตุรัสเสรีภาพ มีขั้นบันไดขึ้นไปด้านบนทั้งหมด แปดสิบเก้า ขั้น เทียบเท่ากับอายุของท่าน ซึ่งใช้เวลาสร้างรวม สาม ปี ภายในจะมีรูปปั้นทองสำริดของประธานาธิบดีเจียงไคเช็ค ใส่เสื้อจีนแบบโบราณ อยู่ในอิริยาบถนั่ง และมีใบหน้าที่ยิ้มแย้ม และกำแพงด้านในจะมีข้อความปรัชญาทางการเมืองการปกครองของท่านอยู่สามคำคือ จริยธรรม ประชาธิปไตย และวิทยาศาสตร์
ถึงแล้วนะคะ อนุสรณ์สถานเจียงไคเช็ค เมื่อประมาณ หก ปีที่แล้วสมัยม สี่ เที่ยวไต้หวันครั้งแรก หนูเคยมาเที่ยวที่นี่เมื่อวันที่สาม นะคะ แล้วก็หกปีผ่านมาปีสามเข้าปีสี่ ก็มาวันที่สามเหมือนกัน แต่นี่เป็นวันสุดท้าย แล้วก็มาช่วงสายๆเกือบเที่ยงแล้ว ก็ผ่านมาหกปีแล้วไม่รู้ว่าอนุสรณ์สถานเจียงไคเช็คจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
กลับมาแล้วครับผม ตอนนี้ก็หอนิทรรศการประวัติท่านเจียงไคเชกตอนนี้ ก็ โดนเอาออกเป็นส่วนใหญ่แล้วนะคะ แต่ว่าอย่างรูปปั้นท่านเจียงไคเชกแล้วก็รถส่วนตัวของท่านเนี่ยยังเก็บไว้อยู่นะคะ นี่คนก็โล่งจริงๆเดิมทีที่หนูเคยมาเมื่อ ห้ากว่าปีที่แล้วมันจะมีเหมือน เอ่อเดพาร์ตเมนต์ของ ทหาร แต่ว่าตอนนี้เขาย้ายไปอยู่ข้างล่างแล้วนะคะ